ผมคิดว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่พี่น้องประชาชนได้รับรู้ข่าวสารมากที่สุดเนี่ยคงหนีไม่พ้นปัญหาในเรื่องของการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็อยากจะขอเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นเนี่ยต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับว่าในเรื่องของการบริหารงานตำรวจ ซึ่งในกฎหมายนั้นเนี่ยครับก็กำหนดเอาไว้ว่านายกรัฐมนตรีนะครับจะเป็นผู้คัดเลือกรายชื่อ ผู้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสนอต่อคณะกรรมการที่เรียกสั้นๆว่ากตช เพื่อให้ความเห็นชอบ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เริ่มต้นกระบวนการ ที่กำหนดไว้ในกฎหมายนะครับนั่นก็หมายความว่าผมในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทำหน้าที่เป็นประธานกตชเนี่ย ก็เสนอชื่อที่ผมเห็นว่ามีความเหมาะสมนะครับให้ทางคณะกตชเนี่ยเขาให้ความเห็นชอบนะครับแต่ปรากฏว่าในการลงมติในวันนั้นเนี่ยนะครับยังไม่ได้ให้ความเห็นชอบเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ก็ถือว่ายังไม่ยุติ นะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์มีการสอบถามว่า มันเป็นอย่างไรนะครับทำไมการเสนอชื่อเสนอชื่อได้กี่ชื่อ ผมก็อยากจะย้ำอย่างนี้ครับว่าที่จริงในการดำเนินการในเรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะมีคณะกรรมการเช่นเดียวกันเป็นผู้พิจารณาเรื่องนี้เนี่ยผู้มีอำนาจเนี่ยเสนอชื่อเข้าไปเนี่ยจะเสนอชื่อเดียวครับ ทั้งเป็นประเพณีปฏิบัติและก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าตามกฎหมายปัจจุบันเนี่ยการที่กฎหมายใช้ถ้อยคำนะครับว่าเป็นเรื่องที่คณะกรรมการให้ความเห็นชอบในขณะที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้ที่จะเป็นคนคัดเลือกชื่อเนี่ยหมายความว่าเสนอไปเพื่อขอความเห็นชอบ ถ้าเสนอหลายชื่อเนี่ยครับเขาจะไม่เรียกเห็นชอบครับเขาจะเรียกว่าเป็นการคัดเลือกเขาจะเรียกว่าเป็นการเลือกตั้ง ส่วนกระบวนการคัดเลือกนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของผมในฐานะนายกรัฐมนตรี สำหรับการคัดเลือกแล้วก็การที่จะขอความเห็นชอบในครั้งนี้ผมก็เรียนสั้นๆนะครับว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าผมก็คิดอะไรของผมเอง ผมได้มีการสอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านตำรวจ ก็ทราบว่ามีบุคคลหลายคนครับที่คิดว่า มีความสามารถที่จะมาดำรงตำแหน่งนี้ได้นะครับแล้วก็มีการเชิญบุคคลหลายท่านนะครับมาพูดคุยสอบถามความคิดความอ่านต่างๆสุดท้ายเนี่ยผมยืนยันครับว่า สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมต้องการจะเห็นเกิดขึ้นก็คือ สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งจะมีบทบาทสำคัญนะครับในการที่จะต้องรักษากฎหมาย ดูแลบ้านเมืองให้เกิดความสงบเรียบร้อยเป็นที่วางใจมั่นใจและศรัทธาของประชาชน โดยเฉพาะในยามที่ปัญหาของการเมืองปัญหาความขัดแย้งมีมาก และปัญหาอาชญากรรมอื่นๆนะครับที่พี่น้องบ่นมาจะเป็นเรื่องยาเสพติดจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมีมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องการเห็นเกิดขึ้นก็คือประสิทธิภาพสูงสุด ผมก็ได้วิเคราะห์แล้วครับสถานการณ์ในวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือทำอย่างไรให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก้าวเข้าสู่ความเป็นตำรวจอาชีพ ต้องยอมรับครับว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องของการเมืองเนี่ยเข้าไปแทรกแซงแล้วก็ระบบ คุณธรรม ในตำรวจนั้นเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างค่อนข้างรุนแรง เพราะฉะนั้นบุคคลที่ผมเสนอชื่อเนี่ยผมมองว่าจะต้องมีคุณสมบัติสองอย่าง อย่างแรกก็คือสามารถที่จะทำให้ความขัดแย้งภายในลดลงได้ เป็นบุคคลซึ่งได้รับการยอมรับนับถือนะครับแล้วก็มีบุคลิกในลักษณะที่จะสามารถประสานความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพื่อให้การทำงานของทางตำรวจเนี่ยมีประสิทธิภาพ ประการที่สองก็คือว่าในภายนอกนั้นเนี่ยครับ ต้องมีความยอมรับนับถือในลักษณะของความเป็นกลางทางการเมืองนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินหน้าคดีต่างๆได้อย่างตรงไปตรงมา เอาละครับในการประชุมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีข้อมูลอาจจะมีความเห็นที่ยังไม่ตรงกันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับเพราะในอดีตเนี่ยกระบวนการที่จะได้ผู้บัญชาการตำรวจหรืออธิบดีกรมตำรวจในอดีตก็มีอย่างนี้แหละครับที่เคยเกิดขึ้นเหมือนกันว่าเสนอไปครั้งแรกแล้วยังไม่เรียบร้อยก็มีการเสนอครั้งที่สองแม้กระทั่งครั้งที่สามเข้าใจว่าก็ยังเคยมีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็ทำงานต่อไปนะครับเพื่อที่จะได้เฟ้นตัวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ผมคิดว่าจะมีคุณสมบัติในลักษณะที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับเพื่อที่จะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยสามารถที่จะเป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชนและที่สำคัญก็คือว่าสนองนโยบายของรัฐบาลในการที่จะให้เกิดความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองและการบังคับใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมาและมีประสิทธิภาพนะครับเรื่องนี้ก็ถามว่าจะดำเนินการได้ได้เสร็จเมื่อไหร่นะครับก็อยากจะเรียนว่าที่จริงก็เป็นความตั้งใจดีของผมว่าอยากจะเสร็จก่อนเดือนสิงหาคม เพราะว่า ในกฎหมายกฎระเบียบต่างๆเนี่ยครับ ในส่วนของตำรวจเนี่ยมันจะมีนิดนึงก็คือว่าในส่วนของรองตำแหน่งรองลงไปเนี่ยครับ จะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นอำนาจของกตรนะครับซึ่งมีท่านรองนายกสุเทพเนี่ยเป็นประธานอยู่ ผมก็พยายามที่จะผลักดันว่าจะเสร็จก่อนเดือนสิงหาคมเพื่อจะให้ทางกตรเนี่ยได้ทราบว่าใครเป็นผู้บัญชาการคนใหม่ น่าจะดีกว่านะครับแต่ว่าท่านผู้บัญชาการท่านปัจจุบันเนี่ยท่านก็บอกกับผมว่าที่จริงแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับแม้ว่ากระบวนการของกตชเรื่องผบตรคนใหม่ยังไม่เรียบร้อยเนี่ยกตรก็สามารถที่จะพิจารณาในส่วนของกตรก่อนหรือทำต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่น้องประชาชนไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ อาจจะต้องใช้เวลายาวกว่าที่ผมคิดนิดหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการให้เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของตัวองค์กรตำรวจเองเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนั้นผมมุ่งมั่นเดินหน้าอย่างเต็มที่แล้วเชื่อครับว่าจะก้าวพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆได้นะครับ